สวัสดีตอนห้าโมงเย็นค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะบอกเลยว่าของฟรีทั้ง สอง ชิ้นนี้นะคะ มาจากคุณ มิสเตอร์บีนั่นเอง มีใครรู้จักบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย และของฟรีชิ้นแรกนะคะน้องๆจะเป็นผ้าคลุม มิสเตอร์บีนะคะบอกเลยว่าเท่มากๆนะคะจะเป็นสีฟ้านั่นเอง และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ ห้าหมื่น ชิ้นเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหมดก่อนแล้วทำไม่ทันนะคะเพราะมันมาหลายวันแล้วนะคะน้องๆคนเล่นน้อยมากๆเลย ใครที่อยากได้รอดูคลิปพี่แป้งชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ และชิ้นที่สองนะคะน้องๆจะเป็นกระเป๋าเงินรางวัลของคุณ มิสเตอร์บีนะคะบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะคะเขาแจกเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นของออกไปเนี่ยหลักร้อยเองนะคะ ใครที่อยากได้ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะน้องๆคนไหนถ้าสู้สุดใจนะคะขยันก็ได้ทั้งสองชิ้นเลย และ map ที่น้องๆจะต้องเข้ามาเล่นนั่นก็คือ map นี้ค่ะพี่แป้งชมจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้กับน้องๆไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะให้น้องๆเนี่ยทำการล่อนลงนะคะ ตรงที่แป้งลงตรงนี้ได้เลยเรามาดู quest กันค่ะว่าทำยังไงบ้างน้องๆหนูจะได้ของฟรีทั้งสองชิ้นนี้นั่นเองให้เดินเข้าไปในวงกลมได้เลยจากนั้นกด E นะคะน้องๆจะเห็นว่าการที่น้องจะได้ผ้าคลุมเนี่ยน้องๆจะต้องมีเงินภายในเกมทั้งหมด หนึ่งแสนนะคะ การที่จะได้กระเป๋าเนี่ยน้องๆจะต้องมีเงินทั้งหมดหนึ่งล้านเหรียญนะคะ ในการที่จะมาแลกของฟรีชิ้นนี้นั่นเอง การที่เราจะเอาของฟรีสองชิ้นนี้นะคือการที่เราต้องไปเล่นมินิเกมค่ะน้องๆเพื่อแลกเป็นเงินนะคะ แล้วก็มาแลกของฟรีอีกทีนึงค่ะหากน้องๆเห็นว่าของฟรีทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยใช้เงินในการแลกเยอะเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ วิธีการได้เงินเนี่ยมันง่ายมากๆเลย วิธีการได้เงินอย่างแรกแบบง่ายๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเล่นมินิเกมนั่นก็คือให้น้องๆเนี่ยวิ่งมาตรงนี้นะคะ จากนั้นให้น้องเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วกด play นะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะนับเวลาถอยหลังนะคะ แค่เพียงน้องๆเนี่ยคลิกเงินที่ตกลงมานะคะน้องๆก็จะได้เงินตามที่น้องคลิกได้เลยนะคะ ซึ่งเงินเนี่ยเราจะได้ใบละ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะน้องๆทำการกดไปค่ะจนกว่าเวลามันจะหมด หากน้องๆไม่พลาดเนี่ยน้องๆจะได้เงินเป็นหมื่นเลยนะคะ บอกเลยว่าวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้ว แต่มันไม่ได้เล่นได้ตลอดนะคะน้องๆมันจะมีเวลา cooldown ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงนั่นเอง นั่นหมายความว่าหากน้องๆขยันเนี่ยวันหนึ่งน้องๆเข้ามาเล่นสองรอบน้องๆก็สามารถที่จะได้เงินทั้ง สองหมื่น ต่อวันเลยนะ จากนั้นกด play ที่ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ จะมีมินิเกมทั้งหมดสองมินิเกมให้น้องๆเข้าไปเล่นเพื่อทำการเก็บเงินนะคะ พอเรากดอันแรกเนี่ยเขาก็จะ warp เรามานะคะ แล้วก็รอเข้านั่นเองค่ะน้องๆ หากเวลามันไม่นับถอยหลังมีคนวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเนี่ยให้น้องๆเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ บางทีมัน bug นั่นเองค่ะ หากน้องๆมายืนตรงนี้มีเวลานับถอยหลังแปลว่าเซิร์ฟของน้องๆไม่ bug นั่นเอง และวิธีการเล่นมินิเกมอันนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่น้องๆเนี่ยกระโดดไปเอาเงินนะคะ แต่ต้องระวังโดนเลเซอร์ด้วยเลเซอร์ไม่ทำให้น้องๆตายนะคะ แต่มันจะเด้งตัวน้องๆเนี่ยขึ้นไปที่สูงแล้วอาจจะเก็บเงินช้า ซึ่งเงินเนี่ยน้องๆแต่ละปุ่มน้องๆก็ต้องแย่งกับคนอื่นเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากน้องๆชอบที่วิธีการที่จะเล่นมินิเกมอันนี้น้องๆก็เลือกเล่นอันนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งแค่เพียงน้องๆเนี่ยเก็บเงินให้ได้เยอะๆก็พอค่ะ เพราะเราต้องใช้เงินในการที่เราจะต้องไปแลกของฟรีนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้พี่แป้งเล่นมาก็ได้มาประมาณ สามพันสองร้อย ดอลลาร์นั่นเองค่ะ พอเราเล่นมินิเกมจบนะคะน้องๆมันจะมี quest ประจำวันหรือ quest ประจำอาทิตย์เนี่ยให้น้องๆทำด้วยซึ่งหากน้องๆเล่นๆไปเรื่อยๆเนี่ยยังไง quest มันก็ผ่านอยู่แล้วค่ะ quest พี่แป้งชมกับ quest น้องๆอาจจะไม่เหมือนกันก็ลองไปดูนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยได้ quest อะไรนั้นนะคะน้องๆกด
จาก
play นะคะพี่แป้งชมจะพาไปดูมินิเกมที่สองนะคะว่าต้องเล่นยังไงบ้างก็มายืนรอคิวตรงนี้ได้เลยค่ะแป๊บเดียวเขาก็จะ warp เราไปเล่นแล้วนะมินิเกมที่สองนะคะน้องๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะก็ง่ายๆเหมือนกันกับมินิเกมแรกนะคะน้องๆแต่เพียงว่าเขาเนี่ยจะแบ่งฝั่งเราเป็นฝั่งสีฟ้ากับฝั่งสีชมพูเพื่อทำการเล่นมินิเกมนั่นเองค่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะเล่นแพ้หรือชนะมันก็ได้เงินเหมือนกันค่ะแต่ฝั่งที่ชนะจะได้เงินเยอะกว่าเพียงเท่านั้นเองและมินิเกมแรกเนี่ยเพียงแค่เรานะคะโยนลูกบอลให้ลงแก้วค่ะซึ่งแก้วสีเหลืองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะกว่าแก้วสีแดงนะคะแต่มันแอบควบคุมยากนิดนึงในโทรศัพท์เนี่ยน่าจะง่ายกว่าค่ะ
และ น้องๆไม่ และ แต่
แก้วสีเหลืองเนี่ยจะโผล่มาให้เราเล่นไม่บ่อยนะคะน้องๆ
ฉะนั้น
ถ้าหากน้องๆชูลูกบอลนะคะลงแก้วสีเหลืองบ่อยกว่ามากกว่าเนี่ยน้องๆก็จะได้เงินเยอะกว่านั่นเอง
หากเรา
จบมินิเกมเมื่อกี้ปั๊บนะคะเขาจะพาเรามาเล่นอีกมินิเกมหนึ่งนะคะซึ่งมินิเกมนี้ก็ง่ายเช่นกันแต่พี่แป้งชมรู้สึกว่ามันมองยากนะคะน้องๆเพียงแค่เราเนี่ยต้องเก็บของที่เขาตกลงมานะคะซึ่งสีฟ้าก็ได้สีชมพูก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะน้องๆอย่าเก็บที่มันเป็นระเบิดก็พอไม่งั้นนะคะตัวเราเนี่ยจะล้มลงไปแล้วมันจะทำให้เราลุกช้าค่ะน้องๆเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้เงินนะคะจากการที่เราเก็บของบนฟ้าแล้วค่ะและอีกวิธีหนึ่งในการที่เรานะคะจะได้เงินนั่นก็คือการที่เราทำ quest ภายใน map นั่นเองซึ่ง quest ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะน้องๆหากจบมินิเกมไหนมามันจะมีขึ้น quest ให้เราทำอยู่แล้วนะคะว่า
เล่นเกะ
เล่นมินิเกมสองรอบชนะหนึ่งราวหรือทำสกอร์ได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะน้องๆก็ลองไปทำดูนะคะอย่างที่แป้งบอกไปนะคะผ้าคลุมเนี่ยใช้ทั้งหมด หนึ่งแสนดอลลาร์กระเป๋าเนี่ยใช้ทั้งหมดหนึ่งล้านดอลลาร์นะคะใครที่อยากได้ทำตอนนี้เลยนะ